แม่เข้ามาช่วยเหลือตอนกลางคืนด้วยนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนน้องน้องรุ่งเรืองก็จะไลฟ์ไลฟ์สดนะคะ ขอให้คุณแม่เข้ามาเยอะๆนะคะ ขอให้คุณขอให้คุณแม่มาเปิดร้านให้น้องรุ่งเรืองหรือว่ามาปิดร้านให้น้องรุ่งเรืองก็ได้นะคะ
อวย
ขอบคุณ
อวยพรให้คุณแม่หน่อยลูก
ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ เงินไหลทองทองไหลมาไม่ขาดสายบุญที่ท่านทำกับเราก็ขอให้คืนพันร้อยพันเท่านะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ เอาป้อนเลยเฮ้าเฮ้าเฮ้าหึ เอาเอา เอาป้อนเลย เอานะครับ
เดี๋ยวก่อน
นี่ลูกเรือง
ว่าคือเขาเขาจะจับมันสิเฮียบ่เฮียเนาะ
ลูกเรือง
แต่ที่บ่รู้ตัวติ คนนี้
เอาให้มันโลดเดี๋ยวคนยังเอาไหม
นะ นี่ อยากกิน
ก็บ่ต้องกินดอก
หมดแล้วนะครับได้กินแล้ว เอาคุณยายทำไมไม่เอาอ่ะ เอาให้ลุงเรืองเลยคุณยายสงสัยจะ เสียวฟัน
เย็นฟัน
โอเคเอาอีกสองอันครับ
สองอันเท่ากับ
ให้ควานให้ควานกับ ลูกควาน <laughs> โอ้ย อ่าน้องเองเองจะได้กินแล้วนี่สอย ครับนะควานน้อยมาช่วยพ่อครับคุณแม่จ๋า นะครับ อ่าบางครั้งก็มาคนเดียวนะครับมาคนเดียวก็ อ่าเราก็อยากทำคลิปนะครับให้คุณแม่ได้เห็นนะครับอัปเดต อ่าเรื่องเรื่องกับคุณยายนะครับพอดีก็ อ่า ไม่มี อ่าลูกลูกๆก็ไปทำงานนะครับก็พ่อก็ดูช้างอยู่ นะครับ คนเล็กก็ไปเรียนนะครับ ก็เหลือเหลือตัวเล็กตัวเดียวนะครับนี่ ก็เลยจับมาเป็นควานช้างไปเลย นะครับ ก็ก็โอเคดีนะครับ ช่วยพ่อได้อีกแรงหนึ่งนะครับผม นี่เลย นะครับก็ดูจะเริ่มคันๆแล้วแหละนะครับเริ่ม <laughs> เริ่มจะคันแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะพากลับแล้วนะครับผม เนาะ นี่
ฉัน
ถอย
พ่อที่ฉัน วักสองปีศึกษาปีที่หนึ่งคือปหนึ่งบอก
อืมถอยมาลือ
ท่านจะเขียนปีศึกษาปีที่สองหรือคือปสอง และกระผมปี ร้องเพลง
ร้องเพลง
ให้คุณแม่ฟังค่ะ เห็นไหม
เอา
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชัชรัตน์สายงามวันนี้น้องอิงจะมาร้องเพลงให้คุณแม่ฟังนะคะแต่หาเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันฮักหมดใจ ไปแล้วความฮักวันนี้สิเขาสองคนเท่านั้นเธอกับเขาที่ฮักกันฉันยอมบ่ได้แล้วสิให้เฮ็ดจังได้กะหัวใจ มันฮัก ฉันบ่สร้างได้ทองอยู่บ่น่าหลายใจโนได้มาปฏิเสธกันแต่ขอให้ฉันได้ฮัก ก็แค่อย่างคำนั้นขอบคุณค่ะ
จบแล้ว